สวัสดีค่ะทุกคน อ่า <laughs> มื้อนี้แม่ตู้มาเฮ็ดหยัง จริงๆ อันนี้มันมันน่าสิมีตัวหนีบนะคะ ทุกคน รุ่นเก่าเก๋ากึกมากเลยค่ะหกออยนะคะ แพงกว่านี้บ่ซื้อค่ะแม่ตู้เลางก มันก็ใส่ได้คือกันนะคะ ทุกคน อ่ะ ใส่จั่งใดล่ะ เดี๋ยวเด้อ โอ้ คือเป็นสีเท่ๆเนาะบัดนี้ มันต้องมีหม้องนี้เนาะ เออ จั่งสิจั่งสิคือแหน่จักหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็สิมีตัวหนึ่งมามาแปะอยู่ตรงนี้ เอาละแม่ตู้บ่มีก็ใส่ก็เว้าก็เข้าใจคือกัน แม่ตู้สิมาส่วนกิน นี่จ้ะทุกคน อ่ะ กินผู้เดียวได้นี่ทุกคนสี่ฝาก อืม แต่ว่าแม่ตู้ชอบข้าวโพดข้าวเหนียวหลายกว่าทุกคน ชอบข้าวโพดข้าวเหนียวหลายกว่า มานั่งอยู่ในสวนหลังบ้านพู้นละเพิ่น นั่งสวนหลังบ้านมานะ นั่งอยู่ระเบียงนะคะ เพราะว่า เลิกงานมื้อนี้เลิกค่ำนะ แม่ตู้ก็เลยเหงา แม่ตู้อยากเว้าอันหนึ่งอันน้อเนาะเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนบ้านของเราอย่างประเทศลาวนี่ล่ะบ่ได้เกาะกระแสหรือหยังดอกบอกจากความรู้สึกจริงๆเลยนะคะ ทุกคนของแม่ตู้เลยว่า อย่างประเทศลาวเนี่ย สำหรับความรู้สึกของแม่ตู้นี่ก็คือว่าเป็นบ้านพี่เมืองน้องอย่างที่บอกมาตั้งแต่เอ่อคลิปก่อนๆนะคะว่าประเทศลาวสำหรับแม่ตู้เนี่ยเป็นบ้านพี่เมืองน้องของประเทศไทย แต่เพิ่นสิคิดคือเราหรือเปล่าแม่ตู้ก็บ่รู้ดอก แต่ว่าเว้าตามความรู้สึกของแม่ตู้เนาะ วัฒนธรรมใกล้ๆกัน แนวกินก็คล้ายๆกัน เวลาเว้า ก็บ่ต้องแปล นอกจากคำที่มันอันนั้นอีหลีอีหลีน่ะจั่งสิบ่เข้าใจนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือเกือบเกือบ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ คือว่าฝั่งไทยก็เข้าใจนะคะ เวลาคนคนเอ่อฝั่งลาวเพิ่นเว้า เพราะว่ามาเฮ็ดงานในประเทศไทยนี่ก็บ่ต้องแปลหลายเนาะบ่เหมือนเพื่อนบ้านประเทศอื่นๆ มาก็สิต้องแปล หรือว่าส่วนใหญ่เพิ่นก็สิเรียนภาษาไทยมาแล้ว นะคะ เข้าใจภาษาไทยในระดับหนึ่งนะคะ อ่า เป็นหยังแม่แม่ตู้สิมาเว้า ด้วยที่ว่าค่าเงินกีบ คือเอ่อเอ่อเฟ้อแบบแบบหนักหนามากเลยทุกคน ขึ้นตลอดนะ ขึ้น ขึ้นนี่หมายถึงว่า <laughs> มันเฟ้อขึ้นนะคะ ทุกคนนะคะ อ่า สมมุติว่าจากจากห้าร้อยกีบหนึ่งบาท ตอนนี้ก็ไปจักกี่ร้อยแล้วบ่จัก นะคะ ทุกคน ด้วยเหตุนี้ด้วยปัญหาเศรษฐกิจนะคะ ก็เฮ็ดให้พี่น้องชาวลาว ก็ต้องเอ่อดิ้นรนหาทำงาน ซึ่งแม่ตู้เข้าใจที่สุดนะคะ ทุกคนเนาะ อย่างแม่ตู้เองเนี่ยแม่ตู้ก็ดิ้นรนมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ทุกคนก็ต้องการความอยู่รอด ต้องการที่จะให้เอ่อครอบครัว อยู่ดีกินแซ่บใช่ไหม อ่า สมมุติวัยแรงงานเนาะ เพื่อนบ้านเพิ่นก็ข้ามมาเฮ็ดงานอ่าอยู่ทางประเทศไทย เพราะว่าค่าแรงได้เยอะนะคะ ค่าแรงหกร้อยต่อมื้ออ่ะนโยบายของรัฐบาลนะคะ <laughs> จะได้ไม่ได้หรือจริงไม่จริงก็อีกเรื่องนึงเนาะ อันนี้เป็นนโยบายของเพิ่นซึ่งที่แม่ตู้เว้าอยู่นี่เพิ่นยังบ่ได้บ่ได้เฮ็ดนะคะหกร้อยบาทต่อวันยังไม่ได้ทำเพราะว่าคลิปแม่ตู้สิลงล่วงหน้าไปเป็นเดือนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็แม่ตู้ก็เห็นข้ามมาข้ามมาทั้งถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็บ่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ตอนนี้ประเทศไทยเพิ่นก็เปิดแล้วนะคะ ทุกคนเปิดแล้ว ให้เขามาได้แต่ว่าเฮ็ดให้ถูกต้องนะคะก็อย่างที่บอกว่า ทุกคนก็ต้องการความอยู่รอดนะคะแม่ตู้เข้าใจที่สุด เพราะว่าแม่ตู้ก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะคะ ผ่านมาก็คือตอนนี้ก็บ่ได้ร่ำรวยมหาศาลดอกก็พอได้อยู่ได้กินให้ให้ทางบ้านได้กินได้อิ่มเนาะทุกคนเนาะแม่นอยู่ว่าเอ่อวัยวัยทำงานจังซี่น่ะเพิ่นก็สิข้ามมาฝั่งไทย ซึ่งมาได้ง่าย ภาษาเดียวกันนะคะบ่ต้องอิหยังมากมายเพียงแต่ว่ามาให้ถูกต้องแค่นั้นเองนะคะบ่คือสมัยก่อนเนาะสมัยก่อนก็สิมายากแหน่จักหน่อยแต่ว่าสมัยนี้ก็คือมาได้เบิดเลย มาหาอยู่หากิน มาทำมาหากินสังเกตเบิ่งบ่ว่าพี่น้องชาวลาวเวลาเพิ่นมามาเมืองไทย ซึ่งแม่ตู้ก็สอบเบิ่งนะ เพิ่นสิเฮ็ดแบบว่ารีวิวถนนน่ะทุกคน <laughs> แม่ตู้สอบเบิ่งเพราะว่าอิหยังขนาดเฮาเป็นคนไทยแท้ๆเฮายังบ่ได้ไปแบบถนนเยอะๆขนาดนั้นเลยนะ มีอยู่ช่องช่องช่องนึงน่ะเพิ่นเพิ่นเฮ็ดรีวิวหลายๆช่องเลยน่ะนะแต่ว่าแม่ตู้รู้จักอยู่คนหนึ่งก็คืออ่าเพิ่นก็ตามแม่ตู้แม่ตู้ก็ตามเพิ่นอยู่นะแม่ตู้ก็ไปเบิ่งนำเพิ่นเออเนาะเอ่อเพิ่นก็พาอ่าถนนนี่มันออกไปตรงนั้นนะถนนนั้นมันจะถึงตรงนี้นะสังเกตเบิ่งนี่เธอไปหลายจังหวัดแล้วน่ะทุกคนคนเนี่ยนะแม่ตู้ก็บ่อยากเอ่ยถึงเพิ่นเนาะเออบ่อยากพาดพิงเอาเพียงแต่ว่าแม่ตู้รู้จักเพิ่นไม่เป็นการส่วนตัวแต่เพิ่นก็รู้จักต่างคนต่างรู้จักกันต่างคนต่างติดตามกันอยู่นะคะโดนๆเพิ่นก็จังเข้ามา <laughs> โดนๆเพราะว่าคนเอ่อคนตามเพิ่นหลายแล้วจังซี่นะนั่นล่ะ ซึ่งแม่ตู้ก็ภูมิใจนะคะ ในฐานะที่เป็นคนไทย แม่ตู้ภูมิใจ ที่พี่น้องชาวลาวเพิ่นเพิ่นชอบประเทศไทย เพิ่นรีวิวถนนนะเพิ่นแบบเพิ่นออนซอนถนนของเฮาน่ะนะคะ ซึ่งเฮาเฮามาอยู่ต่างประเทศนี่เนาะกลับไปเฮาจังเห็นเห็นบ้านเฮาเทื่อนึงเป็นเห็นของจริงจังซี่นะก็แม่นอยู่ดอกเนาะว่าถนนประเทศไทยนี่ ขนาดถนนไปนาถนนไปไร่ไปสวนก็ก็ลาดยางแล้วขี้หมูขี้หมาก็เทคอนกรีตนะคะ ทุกคน ซึ่งมันก็เป็นการพัฒนาไปอะทุกคน เพราะว่าทุกประเทศล่ะ จะพัฒนาไปเร็วหรือช้าก็สิอยู่อยู่ที่วิสัยทัศน์ของผู้นำนะคะ ทุกคนผู้นำรัฐบาลเธอสิพาประเทศไปทางใดจังซี่นะคะ ซึ่งซึ่งประเทศไทยนี่ก็คือพัฒนาแบบปุ๊บๆๆๆขึ้นมาได้เยอะมากเลยอ่ะประมาณสี่สิบปีก่อนเนี่ยสี่สิบห้าสิบปีก่อนนี่ก็บ่มีถนนแบบนี้ทุกคน เพราะฉะนั้นเอ่อทุกประเทศเขาก็พัฒนาขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อเว้นเว้นเว้นมานะ เวลาอันพี่น้องชาวลาวเพิ่นเพิ่นเข้ามาเพิ่นรีวิวถนน ส่วนใหญ่นะคะรีวิวถนนหลายหลาย channel เลยนะทุกคนซึ่งแม่ตู้ก็โอ๊ยประทับใจ เพิ่นพาไปเบิ่งจั่งซี้นะ <laughs> เพิ่นเพิ่นพาเพิ่นเพิ่นจริงๆเพิ่นก็อยากให้ทุกคนได้เบิ่งล่ะซึ่งแม่ตู้ก็ได้เบิ่งนำเพิ่นเนาะ โอ้ถนนตรงนี้เนาะถนนบ้านฉันเป็นแบบนี้เนาะถนนบ้านเฮาโอ้บักอย่างงามเลยอิหยังประมาณนี้นะพอไป เอ่อด้วยเหตุนี้แหละด้วยความเจริญเข้ามาความเจริญเข้ามาเอ่อเพื่อนบ้านของเฮาเพิ่นก็อยากมาเฮ็ดงานอยู่ที่ประเทศไทยนะคะเพราะว่าค่าแรง ค่าแรงเป็นสิ่งจูงใจซึ่งแม่ตู้ไม่ได้ต่อต้านแม่ตู้เข้าใจทุกคนก็อยากอยู่ดีกินแซ่บนะคะ เอาล่ะกะว่ามากก็มาให้ถูกต้องนะคะหนึ่งล่ะเธอสิบ่ต้องยุ่งเกี่ยวกับการเมืองและสถาบันก็ไม่ควรจะเข้ามายุ่งเกี่ยว มาทำมาหากิน มาทำมาหากินไปนะเฮ็ดเฮ็ดงานเอาเงินส่งบ้านให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องให้ลูกให้เต้าให้ได้อยู่อยู่ดีกินแซ่บนะคะทุกคนซึ่งแม่ตู้คิดว่าประเทศไทยนี่น่าอยู่นะคะถ้าบ่น่าอยู่เพิ่นก็คือสิเอ่อบ่อยากเข้ามาอยู่บ้านเฮานะคะแต่ทุกคนก็ดิ้นรนนั่นล่ะก็เข้าใจเข้าใจได้อย่างดีทีเดียวว่า อยากอยู่ดีกินแซ่บ ซึ่งแม่ตู้ก็ได้ไปเบิ่งนำเพิ่นนำเนาะว่าโอ้เพิ่นข้ามเพิ่นข้ามโขงมาเพิ่นข้ามตรงนั้นมาเพิ่นข้ามตรงนี้มาซึ่งซึ่งบ่แม่นว่าแค่อ่าประเทศลาวประเทศเดียวนะคะประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆเพิ่นก็เข้ามานะคะด้วยค่าแรง ด้วยค่าแรงแล้วก็เอ่อ คือมาได้ง่ายเว้าง่ายๆคือมาได้ง่าย ก็เลยอย่างสิบอกว่าค่าเงิน ค่าเงินเอ่อค่าเงินกีบเนี่ย แบบว่า โอ้โฮ เนาะจักร้อยกีบต่อหนึ่งบาทตอนนี้ทุกคน ซึ่งแม่ตู้ก็คิดว่าเอ่อมื้อหน้าสิฟื้นขึ้นมาบ่หรือจะฟื้นขึ้นมาตอนไหนนะคะทุกคนจำประเทศอาร์เจนตินาได้บ่ ลักษณะเดียวกันเลยค่ะทุกคนซึ่งแม่ตู้ก็บ่อยากให้เกิด ขึ้นกับประเทศใดๆอะเนาะเพียงแต่ว่า ถ้าค่าเงินมันลดแล้วค่าเงินมันบ่มีแล้ว ก็คือคนไม่อยากจะใช้อ่ะใช่ไหมถึงสิมาบังคับตอนหลังว่าอย่าใช้เงินสกุลอื่นเด้อให้ใช้เงินของประเทศเจ้าของ แม่ตู้ว่ามันก็บ่ได้ช่วยอิหยังขึ้นสังเกตไหมว่าอ่ะสมมุติประเทศไทยถ้าเคเข้ามาในประเทศไทย ต่างชาติกี่ชาติคุณจะต้องไปแลกเงินบาทก่อนแล้วก็มาใช้จ่ายอยู่ในประเทศไทยนะคะคุณต้องใช้เงินไทย นะคะทุกคนหรืออาจจะมีเป็นบางที่อาจจะใช้เงินดอลหรือเปล่าซึ่งแม่ตู้ก็บ่ฮู้แต่ว่าหลักๆเลยอ่ะ เธอสิต้องไปแลกเงินก่อน ต้องแลกเงินแลกเงินสกุลไทยสกุลเงินบาทแล้วถึงจะมาใส่ใส่จ่ายในนี้แต่ว่า แต่ว่าเงินบาทของเฮานี่ภูมิใจนะ <laughs> แต่ว่าเงินบาทของเฮาเนี่ย ใส่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเฮาได้เลยแล้วก็เป็นที่แบบ ยินดีและต้อนรับนะคะทุกคน ใส่ถือเงินไทย ถือตอนนี้ตอนนี้นะณตอนนี้ ใครๆก็อยากจะถือเงินไทย ก็คือสิบ่อยากคือไผก็บ่อยากจะเสี่ยงเอ่อถือเงินสกุลอื่นๆถือเงินเงินกีบนะคะแม่ตู้บ่ได้ด้อยค่าเพียงแต่ว่าเว้าไปตามที่เห็นนะคะทุกคน อย่างอย่างเพิ่นมีอยู่แล้วเนี่ย ค่าเงินมันลดลงมาเนาะจากที่มีอยู่ล้านนึงอาจจะมีจัก แปดแสนอ่ะสมมุติ ก็รู้สึกขาดทุนเนาะ สังเกตไหมบ่สังเกตดอกก็ว่าวิสัยทัศน์เอ่อท่านผู้นำนะคะ เพิ่นบริหารประเทศแบบออกมาแบบใดผลกระทบทุกอย่างเนี่ยก็สิมาอยู่ที่ประชาชนกันทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน แต่แม่ตู่ก็เชื่อว่า ทุกรัฐบาลน่ะ ก็อยากให้ ประชาชนในชาติมีอยู่มีกินอยู่สุขกินแซ่บนะคะทุกคนอย่างใดอ่าแม่ตู่ก็เอาใจสู่เอาใจซอย <laughs> ไม่เอาใจสู่เอาใจซอยเอ่อทุกๆคนนะคะโดยเฉพาะเอ่อทางฝั่งลาวเนี่ย ขอให้เพิ่นเอ่อกลับมาไวๆหมายถึงว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นค่าเงินดีขึ้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวต้องตัดคลิปก่อนว่าแม่ตู่สิมาเว้าถึงเรื่องอีหยังนะคะเดี๋ยวมาฟังกันต่อไปเกี่ยวกับเรื่อง ซี พี ที่ไปลงทุนเปิดเซเว่นอยู่ในฝั่งลาวห้ามพลาดเลยค่ะทุกคน <laughs> อยากพูด